สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ ของเราก็พาทุกท่านมาอยู่กลางทุ่งนะฮะกลางทุ่งนาเลยนะครับต้นข้าวแตกยอดอ่อนเต็มหมดเลยนะครับตอนนี้ นะครับถ้าพูดถึงการทำนานะครับสำหรับการทำนาแล้วนะครับเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญแน่นอนนะฮะระบบสูบน้ำนะฮะที่เราคุ้นหูคุ้นตากันก็แบบนี้นะครับ นะเป็นระบบสูบน้ำที่ชาวไร่ชาวนาเนี่ยใช้กันมาแต่ดั้งแต่เดิมใช้กันมานานแล้วนะฮะ ก็ใช้เครื่องยนต์สูบนะฮะเป็นเครื่อง ยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับก็มาสูบน้ำเป็นบ่อน้ำตื้นนะฮะ ออกหน้า3บ้างหน้า4บ้างนะฮะต้องใช้หัวโยกโยกน้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะเวลาจะสูบน้ำทีหนึ่งก็ กรอกน้ำโยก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 กันก่อนนะฮะแล้วก็พอน้ำออกก็ นะสตาร์ทเครื่องช่วยนะฮะแบบนี้นะครับ ก็ใช้กันมาแต่เดิมนะฮะเพราะว่าไฟฟ้ามันเข้าไม่ถึงนะฮะจะใช้ submerse ใช้อะไรก็ ใช้ไม่ได้นะฮะเนื่องจากไม่มีไฟฟ้านะฮะพอหลังๆมาก็เริ่มมีเรื่องของไดปั่นไฟอะไรเข้ามานะฮะก็มาใช้ไดก็ยังใช้เครื่องยนต์ปั่นอยู่ดี นะครับเครื่องยนต์ปั่นดีไหมก็ดีนะครับได้น้ำแต่มันเสียอยู่เรื่องเดียวก็คือมันเสียน้ำมัน นะฮะมันเปลืองค่าน้ำมัน นะครับเพราะฉะนั้นพอมา ตอนนี้นะครับยุคนี้แล้วนะฮะก็ยังมีเรื่องของพลังงานทดแทนเข้ามาช่วยนะฮะช่วยนะฮะเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำมันนะฮะค่าไฟฟ้านะฮะในเวลาที่เราต้องการ จะใช้น้ำสูบน้ำทำนาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะก็มามีในส่วนของนี่เลยนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับก็ ช่วยเราสูบน้ำได้นะฮะในเวลาที่มีแดดวันหนึ่งก็7ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยได้น้ำชัวร์ๆนะครับมีแดดสูบน้ำได้เลยฟรีๆไม่ต้องเสียค่าน้ำมันค่าไฟฟ้า นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่นาของพี่สมชายนะฮะพี่สมชายเนี่ยทำนาประมาณสัก60ไร่ นะครับ ก็ให้ความไว้วางใจนะฮะ กับทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ ของเรานะฮะให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะขนาด5แรงม้านะครับแกก็ติดตามเรานะฮะอยู่ในYouTube นะฮะแล้วก็พอดีเราเข้ามาติดตั้งในโซนเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับ แม่ระกาเนี่ย ประมาณสัก 6-7 บ่อแล้วนะครับแกก็ได้ไปดูนะฮะของพี่สาครบ้างของพี่อาคมบ้าง นะครับก็ให้ความไว้วางใจนะฮะเห็นแล้วโครงสร้างถูกใจนะคุณภาพได้นะประสิทธิภาพได้นะฮะก็เลยไว้วางใจให้เราเข้ามาติดตั้งนะฮะในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะขนาด5แรงม้า นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็เช่นเคยนะครับ5แรงม้าเราก็ใช้แผงทั้งหมด18แผ่น นะฮะก็เป็นแผง half cell นะฮะเทน่า half cell จะเป็นแผงเกรด A หน่อยนะครับ นะฮะอาจจะดูแพงนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมมองว่าคุณภาพนะฮะถ้าเราจะใช้งานสัก20ปีเนี่ยนะครับ คุณภาพก็ควบคู่กับราคานะเป็นเรื่องปกติ นะครับก็เลือกแผงที่มันเกรดดีหน่อยนะฮะจะได้อยู่กับเรายาวๆนะครับแล้วก็โครงสร้างเราก็ทำให้มาตรฐานนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับโครงสร้างเนี่ยเราวางเป็นตอหม้อไว้ก่อนนะฮะก็คือพี่สมชายเนี่ยแกทำนาไปแล้ว นะฮะก็เดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวชุดนี้แหละครับ นะแกก็จะเอาดินเข้ามาถมตรงนี้ นะฮะดันดินเข้ามาถมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะกลบในส่วนของตอหม้อตรงนี้นะครับให้มันแข็งแรงมากขึ้น นะโครงสร้างเราก็ทำเป็นเหล็กนะฮะกาวไนท์หน้า4นะครับมาตรฐานนะครับลงตอหม้อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะฮะพื้นที่มันก็จะเละๆหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู นะครับ ตู้ของเราแน่นอนนะฮะก็เป็นในส่วนของ Inverter INVT นะฮะเช่นเคยตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บงานอยู่ นะครับกำลังเก็บงานอยู่เลย นะฮะอินเวอร์เตอร์ก็เป็น INVT รุ่นนี้นะครับ GD 100นะครับตอนนี้นะฮะเวลาประมาณสักบ่าย 2:30แล้วนะฮะก็ทำงานอยู่ประมาณสัก 48 เฮิรตซ์ นะฮะ47 48 เฮิรตซ์ก็ประมาณสัก 80% นะครับ 80-90% นะฮะกระแสอยู่ 7 แอมป์กว่าๆนะฮะปั๊มหมุน 2,800 กว่ารอบ นะครับตัวนี้นะครับเราก็ทำในส่วนของสลับไฟไว้ให้พี่สมชายเรียบร้อยนะฮะก็คือในกรณีที่จะใช้ไดในเวลากลางคืนนะฮะเพราะพี่สมชายบอกว่าไม่มีสระเลยนะฮะนา 60 ไร่อาจจะต้องปั่นในเวลากลางคืนด้วย นะครับ ก็เลยทำในส่วนของ ระบบสลับไฟนะฮะให้ใช้กับไดนะฮะในช่วงเวลากลางคืนได้นะครับก็จะเป็นสะพานไฟตรงนี้นะฮะหลังเสาแล้วก็ใส่ สายไฟเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะ3เส้นตรงที่เรา mark ไว้ให้ L1 L2 L3 นะครับและแน่นอนฮะเราก็มีในส่วนของ timer นะครับตั้งเวลาเปิดปิดในกรณีที่แบบ ไม่ต้องการวิ่งวนมาเปิดมาปิดนะฮะเพื่อความสะดวกของลูกค้าเองตั้งเวลาเปิดปิดตามเวลาที่เราต้องการได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะฮะสำหรับ ปั๊มที่ทำงานอยู่ประมาณสัก 80-90% นะฮะน้ำที่ออกมาตัวนี้เป็นหน้า3นะฮะขนาด5แรงม้า นะครับขนาด5แรงม้าของพี่สมชายบอกว่าหย่อนไว้ประมาณ6ท่อนนะฮะ6ท่อน คณะ น้ำออกหน้า3พุ่งๆเลยนะครับถือว่าสวยมากน้ำนะฮะน้ำดีมากเลยแถวนี้ นะครับ เนี่ยฮะออกแน่นๆท่อเลย นะครับยังไงก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0815968826 นะฮะก็สอบถามช่างเอกได้เลยนะครับปรึกษากันไว้ก่อนได้นะฮะขอบคุณมากครับผม